สวัสดีค่ะ มาพบกับ Cool Of ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการแยกสารเนื้อผสมค่ะ นักเรียนก็คงทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสถานะของสารมีอยู่สามสถานะด้วยกันค่ะ ก็คือของแข็ง ของเหลว และก็ก๊าซค่ะ อนุภาคของสารนะคะ ถ้าของแข็งก็จะเกาะตัวกันแน่นจนขยับไม่ได้เลยค่ะ ถ้าของเหลวนะคะ อนุภาคก็จะเกาะกันแต่ไม่แน่นนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นน้ำไงคะ น้ำหก น้ำร่วง เป็นไงคะ สามารถไหลไปได้ใช่ไหมคะ สามารถแตกออกจากกันได้ แต่ก็ยังเกาะกลุ่มแล้วก็ไหลไปด้วยกันได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือการเกาะกันแบบหลวมๆค่ะ ส่วนแก๊สนะคะ อนุภาคจะ อยู่กันแบบอิสระค่ะ อยู่ใครอยู่มันเลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่ภายนอกภาชนะ แก๊สก็จะกระจายไปทั่วเลยค่ะ การเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ สารแต่ละชนิดนะคะ สามารถเปลี่ยนสถานะได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะกลายเป็นของแข็งของเหลวหรือก๊าซได้นะคะ เช่นตัวอย่างคือน้ำใช่ไหมคะ น้ำ ถ้าอยู่อุณหภูมิปกติอย่างที่เราเห็นจะเป็นยังไงคะ น้ำจะมีลักษณะเป็นของเหลวใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่น้ำได้รับความเย็นมากๆ เช่นเรานำน้ำเนี่ยไปแช่ในช่องแช่แข็ง น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเรานำน้ำเนี่ยเอาไปต้มใช่ไหมคะ ไปต้มได้รับความร้อนมากๆเนี่ย น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอหรือเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งสามสถานะเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ เช่นสถานะก๊าซ ถ้าน้ำกลายเป็นก๊าซ แต่ถ้าได้รับความเย็นมากๆ เกิดก็จะเกิดการควบแน่นกลายมาเป็นของเหลวอีกครั้งค่ะ แต่ถ้าได้รับความเย็นมากๆเข้า ก็จะกลายเป็นการแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ หรือ อ่า อ่าของแข็งบางอย่างใช่ไหมคะ เช่น พิมเสนใช่ไหมคะ จะกลายเป็นจะเป็นของแข็ง แต่ถ้าเราตั้งไว้เราวางไว้ ก็จะทำให้เกิดการระเหยใช่ไหมคะ เกิดการระเหยกลายเป็นแก๊สทันที อันเนี้ยเรียกว่าการระเหิดค่ะ การระเหิดคือจากของแข็งข้ามสถานะไม่ต้องเป็นของเหลวนะคะ ข้ามสถานะของเหลวไปเลยคือจากของแข็งกลายเป็นแก๊สทันที เรียกว่าการระเหิดค่ะ แต่ถ้าของเหลว ของเหลวนะคะ ได้รับความร้อนมากๆ ก็จะเป็นยังไงคะ ของเหลวได้รับความร้อนมากๆ ก็จะกลายเกิดการระเหยกลายเป็นแก๊สค่ะ เป็นแก๊สหรือก๊าซนะคะ แต่ถ้าของเหลว เกิดการได้รับความเย็นมากๆ ก็จะเกิดการแข็งตัวเป็นของแข็ง แต่ถ้าของแข็งเกิดได้รับความร้อนมากๆ ก็จะละลายหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าสถานะแก๊ส แล้วมากลายเป็นของแข็งเลย โดยที่ข้ามสถานะของเหลวแบบนี้เรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานะของสารนะคะ สิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีสถานะเป็นอะไรบ้างนะคะ ช้อนเป็นอะไรคะ ช้อนเป็นของแข็งค่ะ ถูกต้องนะคะ น้ำเป็น ของเหลว ถูกต้องค่ะ ส่วนต้นไม้เป็นอะไรคะ ของแข็งนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า ผายลมใช่ไหมคะ หรือตดนั่นเอง ตดออกมา สิ่งที่ตดออกมาเป็นอะไรคะ เป็นสถานะเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ แก๊สหรือก๊าซนะคะ อ่า นม นมสถานะเป็นของเหลวค่ะ ส่วนก้อนหินก็สถานะเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ค่ะ แก๊สนะคะ อ่า ถ้านักเรียนได้ยินคำว่าแก๊ส นักเรียนก็คงคิดว่าแน่นอน แก๊สต้องเป็นสถานะแก๊สแน่นอน แต่เราต้องแยกนะคะว่าแก๊ส ระหว่างที่อยู่ในถังและแก๊สที่ เราถูกปล่อยออกมาเพื่อใช้งานแล้ว สถานะจะต่างกันนะคะ นักเรียนเคยสังเกตถังแก๊สไหมคะ เวลาไปเขย่าดูเคยเขย่าดูหรือเปล่า อ่า ข้างในนั้นจะเป็นของเหลวนะคะ สิ่งที่บรรจุอยู่ในถังจะเป็นของเหลวค่ะ แต่แก๊สที่เราถูกปล่อยวาล์วออกมาและนำมาใช้ในตอน อ่า จุดเตาแก๊สของเราเนี่ยจะกลายสถานะเป็นแก๊สทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้นะคะว่าตอนที่อยู่ข้างในถังเป็นยังไงคะ เป็นของเหลว แต่ตอนที่ปล่อยออกมาแล้วจะเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ แอลกอฮอล์ก็เหมือนกันค่ะ แอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ในขวดแน่นอนว่าเป็นไงคะ เป็นของเหลวค่ะ เราเทใส่ภาชนะก็ยังเป็นของเหลวค่ะ แต่แอลกอฮอล์จะระเหยเร็วมากๆใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเราเอามา ล้างมือใช่ไหมคะ เราบีบเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือ เป็นไงคะ บีบน้ำแอลกอฮอล์มาล้างมือเป็นไงคะ แป๊บเดียวแอลกอฮอล์ก็ระเหยหายไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสองสถานะนี้ก็คือเป็นของเหลวนะคะ แต่ถ้า เมื่อมีการระเหยเนี่ยก็คือจะเป็นแก๊สค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารนะคะ การแยกสารผสมนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เอ๊ะ นักเรียนคิดว่าเราจะ เราได้ใช้หรือเปล่าคะในชีวิตประจำวันของเราในการแยกสารเนี่ย แน่นอนค่ะว่าในชีวิตประจำวันของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย เราต้องพบกับการแยกสารแน่นอนค่ะ ไม่เชื่อนักเรียนมาดูกันนะคะ การแยกสารผสมนะคะ ก็มีหลายวิธีนะคะ เช่น วิธีแรกเป็นการหยิบออกนะคะ ก็คือเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมกับของแข็งที่มีขนาดและมีลักษณะแตกต่างกันชัดเจนค่ะ แต่ต้องเป็นของแข็งกับของแข็งที่ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ที่สามารถหยิบได้ด้วยมือค่ะ วิธีการแยกสารด้วยการหยิบออกนะคะ ควรใช้มือหยิบออก เขี่ยออก หรือใช้อุปกรณ์ในการช่วยหยิบออกค่ะ เช่นอะไรคะในภาพก็จะเป็นเมล็ดถั่วใช่ไหมคะ เมล็ดถั่วชนิดต่างๆ เช่นถั่วดำผสมอยู่กับถั่วแดง นักเรียนหยิบได้ไหมคะ สามารถหยิบได้ใช่ไหมคะ ถ้ามีถั่วดำผสมกับถั่วแดงเนี่ย นักเรียนจะสามารถหยิบออกได้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นถั่วดำกับถั่วเหลืองใช่ไหมคะ แยกออกจากกันได้ค่ะ หรือจะเป็น ข้าวข้าวสารของเราใช่ไหมคะ อาจจะมี ก้อนหินก้อนกรวดเล็กๆติดมาบ้างไม่กี่เม็ดใช่ไหมคะ เราก็สามารถหยิบก้อนกรวดก้อนนั้นอ่ะออกจากข้าวสารของเรา วิธีนี้เรียกว่าวิธีการแยกสารค่ะ แบบการหยิบออกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ การแยกสารด้วยการหยิบออกก็เช่น อย่างที่ครูบอกไป แล้วก็หรืออาจจะเป็นการหยิบข้าวเปลือก ข้าวเปลือกที่ปนอยู่ในข้าวนะคะ ก็การมีการหยิบออกได้นะคะ การแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวนะคะ ที่ครูบอกไป ต่อมานะคะ วิธีที่สอง เป็นการร่อนนะคะ การร่อนเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งนะคะ ที่มีขนาดแตกต่างกันผสมกันอยู่ ให้ออกจากกัน โดยของแข็งที่มีขนาดเล็กและไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้นะคะ วิธีการแยกสารโดยการร่อนเนี่ย คือใช้สารผสมลงในอุปกรณ์ที่มีรูพุนนะคะ เช่นตะแกรง กระชอน อ่า แล้วใส่อุปกรณ์นะคะ ที่มีสารผสมอยู่เนี่ย ทำให้สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่กว่ารูของอุปกรณ์เนี่ย ค้างอยู่ข้างบนตะแกรงหรือข้างบนกระชอนนะคะ แล้วก็ สารที่มีอนุภาคเล็กที่สามารถลอดรูอุปกรณ์เนี่ย สามารถลอดรูตะแกรงรูกระชอนเนี่ยให้โผล่ออกมาข้างล่างได้นั่นเองค่ะ เราก็จะ แยกสารทั้งสองชนิดนี้ออกจากกัน ค่ะ วิธีนี้นะคะอาจจะใช้ในการ แยกข้าวก็ได้นะคะ หรือการ ร่อนแป้งในการทำเค้กค่ะ ทำเค้กหรืออุปกรณ์ทำขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะ นักเรียนเคยเห็นวิธีเขาทำเขาจะร่อนแป้งใช่ไหมคะ เพื่อให้แป้งผงเล็กๆเนี่ย ลอดรูออกมา แล้วสิ่งที่ตกค้างอยู่ภายในแป้งเนี่ยก็จะออกไปจะติดค้างอยู่บนกระชอนแล้วเราสามารถที่จะ ทิ้งได้ค่ะ สามารถแยกออกจากกันได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ การแยกสารด้วยการร่อนนะคะ เช่นอาจจะร่อนข้าวนะคะ วิธีการร่อนข้าว ร่อนเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ร่อนเมล็ดข้าวเปลือกที่มันปนอยู่กับเมล็ดข้าวสารเนี่ย ให้มันออกไปนะคะ นี่ค่ะ การร่อนแป้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อย่างที่สามก็คือการระเหิดค่ะ การระเหิดเป็นวิธีแยกสารผสมที่ มีของแข็งที่ระเหิดได้ ผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้นะคะ ของแข็งที่ระเหิดได้ คืออะไร อ่า ของแข็ง การระเหิดก็คือการที่ของแข็งเป็นยังไงคะ กลายสถานะเปลี่ยนเป็นแก๊สทันที โดยจะไม่กลายเป็นของเหลวก่อนนั่นเองค่ะ ก็คือจากของแข็งจะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สทันที เรียกว่าการระเหิดค่ะ วิธีการแยกสารด้วยการระเหิดคือให้ความร้อนกับสารผสม จะทำให้สารที่ระเหิดได้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอ โดยไม่ผ่านสถานะของเหลว ทำให้แยกสารออกจากสารผสมนั้นได้ค่ะ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการระเหิดนะคะ ก็คือการแยกเกล็ดไอโอดีนออกจากทรายนะคะ โดยใช้ความร้อนกับสารผสมนะคะ ทำให้เมื่อไอโอดีนเนี่ย เกล็ดไอโอดีนเนี่ย สถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ ได้รับความร้อนแล้วมันก็จะระเหิดค่ะ จะระเหิดกลายเป็นไอ แล้วก็จะสามารถแยกออกจากทรายได้ได้เลยนะคะ อ่า หรือพวกพิมเสนการบูรค่ะ พิมเสนและการบูรนะคะ จะสามารถระเหิดได้ ถ้าสมมติพิมเสนและการบูรปนอยู่กับ สารผสมอื่นๆ เราก็ใช้วิธีนี้ในการแยกเหมือนกันค่ะ ก็คือใช้ความร้อนทำให้การบูรหรือพิมเสนพวกเนี้ยละ ระเหิดขึ้นไปนะคะ เราก็จะสามารถแยกสารผสมได้นั่นเองค่ะ วิธีที่สี่นะคะ การใช้แม่เหล็กดึงดูดค่ะ เป็นวิธีแยกสารผสมนะคะ ในส่วนประกอบหนึ่งของสารผสมที่มีสมบัติในการดูดแม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ เรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะ วิธีการแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ คือวางแม่เหล็กนะคะที่สัมผัสกับสารผสมนะคะ แล้วยกแม่เหล็กขึ้นทำให้สารที่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้เนี่ยนะคะ ถูกแม่เหล็กดึงดูดให้แยกออกมาจากสารที่ไม่มีสมบัติในการ ถูกแม่เหล็กดึงดูดนั้น ตัวอย่างนะคะ การแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ อ่าก็เช่น การใช้แม่เหล็กดูดเหล็กออกจากกองขยะนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะ ในการ เราจะใช้ในการคัดแยกเหล็กออกจากขยะต่างๆใช่ไหมคะ เพื่อให้ประหยัดเวลามากขึ้น ไม่ใช่มัวไปหยิบไปหยิบอ่ะมันนานมันเสียเวลาใช่ไหมคะ เราก็จะใช้แม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กเนี่ยก็จะมีสมบัติในการดึงดูดเหล็กใช่ไหมคะ ถ้าวัสดุไหนที่มันเป็นเหล็กที่อยู่ในกองขยะ มันก็จะมาติดแม่เหล็กนั่นเองค่ะ หรือเกิดเราทำผงแม่เหล็กล่วงใส่ ข้าวสารของเรา หรือล่วงใส่ผสมกับสารอื่นที่เราต้องการ ที่เราจะใช้ใช่ไหมคะ แต่มันได้ไปผสมกัน เราก็ใช้วิธีนำแม่เหล็กมาดูดเอาสารพวกที่เป็นเหล็กเนี่ยออกจากสาร อีกชนิดหนึ่งที่เหล็กไม่สามารถดูดได้นั่นเองค่ะ แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นั่นเองค่ะ การแยกสารผสมวิธีที่ห้านะคะ คือการรินออกค่ะ เป็นวิธีการแยกสารผสมนะคะ ที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวนะคะ โดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนั้นนะคะ วิธีการแยกสารด้วย คือค่อยๆนะคะ รินส่วนที่เป็นของเหลวนะคะ ให้แยกออกจากส่วนที่เป็นของแข็งค่ะ เราก็จะได้สารสองชนิดที่ แยกออกจากกันค่ะ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการรินออกนะคะ นักเรียนเคยหุงข้าวใช่ไหมคะ ก่อนจะหุงข้าวต้องทำยังไงคะ ต้องล้างข้าวก่อนใช่ไหมคะ หรือเราเรียกการเราเรียกว่าวิธีการซาวข้าวใช่ไหมคะ หลังจากเราล้างเราซาวข้าวทำความสะอาดข้าวแล้ว เราก็ต้องเทน้ำส่วนที่เราไม่ต้องการออกใช่ไหมคะ เรียกว่าการรินน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อแยกน้ำออกจากเมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ หรือการที่เราล้างผลไม้ต่างๆใช่ไหมคะ ล้างผักล้างผลไม้ เราสามารถที่จะเป็นไงคะ รินน้ำออกจากผักผลไม้ของเราได้นะคะ เพื่อแยก สารที่มันปนกันอยู่นี่เอง แยกน้ำออกจากผักผลไม้ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วิธีที่หก การตกตะกอนค่ะ การตกตะกอนนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวค่ะ โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่นนะคะ วิธีการแยกสารด้วยการตกตะกอนนะคะ คือตั้งสารผสมเนี่ยทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอน หรือใช้สารส้มนะคะ เป็นตัวกลางเพื่อช่วยให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วขึ้นค่ะ โดยการแกว่งสารส้มในสารผสมนะคะ แล้วตั้งสารผสมเนี่ย ทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอนนั่น เมื่อตั้งทิ้งไว้นานๆสารผสมนั้นก็จะเกิดการตกตะกอนนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือ น้ำค่ะ ขั้นตอนหนึ่งของการบำบัดน้ำเสียค่ะ โดยการทำให้เกิดการตกตะกอนค่ะ หรือ น้ำโคลนของเราใช่ไหมคะ น้ำโคลนก็คือจะมีเศษฝุ่นเศษโคลนปะปนอยู่ที่เราเห็นดำๆใช่ไหมคะ เมื่อเราตั้งทิ้งไว้นานๆเข้านักเรียนก็คงจะเคยเห็นนะคะ ตั้งทิ้งไว้นานๆเข้าเป็นไงคะ เศษฝุ่นเศษตะกอนก็จะตกตะกอนลงมาอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ น้ำก็จะเกิดการใสขึ้นนั่นเองค่ะ เหมือนกับแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะ เมื่อเวลาฝนตกหนักๆ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าแม่น้ำลำคลองของเราเนี่ย น้ำเนี่ยจะเต็มไปด้วย โคลนต่างๆนะคะ จะกลายเป็นสีเหลืองสีโคลนขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่ฝนมันไม่ตกแล้ว น้ำไม่ได้มีการถูกกวนถูกอะไรถูกน้ำนิ่งใช่ไหมคะ น้ำก็จะค่อยๆใสขึ้นใช่ไหมคะ แบบนี้เราเรียกว่าการตกตะกอนค่ะ วิธีที่เจ็ดนะคะ การกรองค่ะ การกรองนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวนะคะ หรือใช้แยกสารแขวนลอยออกจากน้ำค่ะ วิธีการแยกสารด้วยการกรองนะคะ คือเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพุน เช่น ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง สำลี กระชอนนะคะ จะทำให้อนุภาคของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่า ใหญ่กว่ารูพุนเนี่ยนะคะ จะลอดผ่านรูพุนไม่ได้นะคะ ส่วนน้ำหรือสารละลาย น้ำเนี่ยนะคะ จะลอดผ่านรูพุนได้นั่นเองค่ะ เช่นการคั้นกะทิใช่ไหมคะ การกรองน้ำกะทินั่นเองค่ะ เราก็จะได้เศษกากของกะทิ เศษกากมะพร้าวเนี่ยออกมาจากน้ำกะทิใช่ไหมคะ หรือตัวอย่างเช่น การ กรองกาแฟค่ะ การแยกสารด้วยการกรองกาแฟนะคะ ก็คือเป็นไงคะ เมล็ดกาแฟหลังจากที่เรานำไปบดใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ตัวกระดาษกรองเนี่ยในการ กรองใช่ไหมคะ เอาวางใส่กระดาษกรองแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไป น้ำน้ำร้อนเนี่ยก็จะพาน้ำกาแฟเนี่ยไหลลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ ข้างบนก็จะเหลือแค่กากกาแฟที่เราไม่ต้องการออยู่ด้านบนค่ะ หรือจะเป็นการคั้นกะทินั่นเองค่ะ ก็กรองเอากากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิอย่างที่ได้บอกไปนั่นเองค่ะ เราลองมาดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ วิธีการแยกสารผสมวิธีที่แปดนะคะก็คือการระเหยแห้งค่ะ การระเหยแห้งนะคะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวอย่างผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะหรือเรียกว่าสารละลายนั่นเองค่ะ วิธีการแยกสารโดยการระเหยแห้งนะคะคือให้ความร้อนแก่สารผสมสารที่อยู่ในสถานะของเหลวเกิดการระเหยไปจนหมดนะคะก็จะเหลือสารที่อยู่ในสถานะของแข็งในภาชนะค่ะ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการระเหยแห้งนะคะ ก็คือการทำนาเกลือนั่นเองค่ะ การทำนาเกลือนะคะก็คือเขาใช้น้ำทะเลใช่ไหมคะน้ำทะเลมีความเค็มใช่ไหมคะมีเกลือมีโซเดียมเนี่ยเป็นส่วนผสมอยู่อ่าเมื่อเรานำน้ำทะเลนะคะเขาจะทำเป็นบ่อคล้ายๆนาค่ะเขาถึงเรียกว่านาเกลือนะคะเป็นล็อกๆนะคะเขาก็จะนำน้ำทะเลเนี่ยปล่อยเข้ามายังนาเกลือนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เป็นไงคะน้ำอ่าระเหยค่ะให้น้ำเนี่ยระเหยกลายเป็นไอออกไปนะคะ ก็จะเหลือแค่เกลือที่อยู่ในนานั่นเองค่ะ วิธีนี้เขาเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ หรืออันนี้จะเป็นการทำเกลือ อ่าอันนี้เป็นเกลือสินเธาว์นะคะเกลือสินเธาว์คือเกลือที่อยู่ในดินค่ะ ส่วนเกลือสมุทรคือเกลือที่อยู่ใน ทะเลนะคะคือการเอาน้ำเกลือน้ำทะเลมาทำเป็นเกลือเรียกว่าเกลือสมุทรค่ะแต่ถ้าเป็นเกลือสินเธาว์คือเกลือที่เกิดจากเกลือโซเดียมที่อยู่ในดินค่ะ เราจะนำเขาจะนำเอาดินที่มีส่วนผสมของ เกลือนะคะ เอามาใส่น้ำค่ะใส่น้ำให้เพื่อให้เกลือเนี่ยละลายมาอยู่ในน้ำ จากนั้นก็จะเอาแค่น้ำ นะคะทิ้งไว้ให้ตกตะกอนเอาแค่น้ำเนี่ย เอามา ต้มค่ะมาต้มให้ได้รับความร้อนนะคะเพื่อให้น้ำเนี่ยระเหยออกจากเกลือค่ะสารละลายน้ำเกลือเนี่ยเพื่อให้น้ำเนี่ยระเหยออกจากเกลือก็จะเหลือแค่เกลือสินเธาว์นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาชม วิดีโอการทดลองการแยกสารด้วยการ ระเหยแห้งกันนะคะก็คือเราจะแยกสารน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือก็คือสารละลายน้ำเกลือ โดยการให้ความร้อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ จากการที่เราเรียนมาเราก็จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราได้ใช้วิธีการแยกสารผสม อยู่บ่อยครั้งเลยใช่ไหมคะ อ่า ก็คือเช่นการ แยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสารใช่ไหมคะเวลาเราจะหุงข้าวแล้วก็การรินน้ำออกจากข้าวของเรานั่นเองค่ะ หรืออาจจะใช้การกรองกรองน้ำกะทิใช่ไหมคะกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิค่ะ หรือการ รินน้ำแยกออกจากข้าวนั่นเอง นักเรียนคงได้รับความรู้ในเรื่องของการแยกสารผสมอย่างง่ายแล้วใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ